ยาเสพติดเป็นพิษร้ายบ่อนทำลายทุกสถาบันเลิกเสพเสียให้ได้นะครับ
ที่ตำบลดงกระทงยามก็ไม่น้อยหน้าใครในวันงดสูบบุหรี่โลกก็ได้จัดกิจกรรมโดยมีสถานีอนามัยตำบลดงกระทงยามร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดงกระทงยามและโรงเรียนบ้านดงกระทงยามได้จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก โดยมีสมาชิกอสม.คณะครูนักเรียน และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดงกระทงยามเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ถ้าเลิกไม่ได้นั้นต้อง
แล้วก็อสมที่มาร่วมนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไป เราจะมีการเดิน เพื่อถือป้ายรอบๆตลาดหนึ่งรอบนะครับก็ขอความร่วมมือเฉพาะเด็กโตนะครับก็คงต้องคุณหมอก็ต้องขอเวลาให้พวกเราเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะมีเวลาที่จะสอนรายละเอียดเรื่องบุหรี่มากกว่านี้นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ต่อไปทำกิจกรรมอะไรคะออกกำลังเลยใช่ไหมคะ ต้องจัดแถวไหม จัดแถวอะไรอีกไหมคะ
หน้านี้เป็นหน้าน้ำน้ำเนื้อไหลมาไหลบ่าลงคลองน้ำใสไหลลอยละล่อง น้ำไหลลงคลองสู่ท้องทะเลห้ามกระบอกคนจนราคาคนเอ็นดู สาวแคบเจ้าโชเธอเมโคหลายคน แม่หน้า
ครับขณะนี้ขบวนรณรงค์งดสูบบุหรี่กำลังจะเคลื่อนขบวนจากโรงเรียนบ้านดงกระทงยามครับ
เธอยังมี สาวแคบรักใครก็บ่แน่ ทำกระบอกรักแท้รักแน่ตลอดไป
เอาเลยการเดินเนี่ยใครเดินอ่ะ
ขณะนี้ขบวนได้เริ่มเคลื่อนออกจากโรงเรียนบ้านดงกระทงยามแล้วครับ
นี่ไงไป
หน้านี้เป็นหน้าน้ำน้ำเนื้อไหลมาไหลบ่าลงคลองน้ำใสไหลลอยละล่อง น้ำไหลลงคลองสู่ท้อง
หลังจากได้ร่วมกันเดินรณรงค์การงดสูบบุหรี่แล้วยังมีกลุ่มผู้รักสุขภาพ มาออกกำลังกายกันณที่โรงเรียนบ้านดงกระทงยามอีก
แม่หน้ามนเธอเป็นคนหลายใจ แม่หน้ามนเธอเป็นคนหลายใจ เชื่อ ไม่ได้รอยเข็มเธอยังมี สาวแคบรักใครก็บ่แน่ สาวแคบรักใครก็บ่แน่ ทำกระบอกหลักแท้หลักแน่ตลอดไป คราวนี้ต้องเลิกให้ได้ ถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่แน่ เลิกเสพติดเสียทีดีแท้ ติดไปจนแก่คงจะแย่สักวัน ใครไหนเขารู้กันทั่ว ถ้าคืนไปมัวต้องช้ำจาบัน เลิกเสพติดเสียทีทั่วกัน ถ้าเลิกไม่ได้นั้นต้องตายแน่แน่